สวัสดีครับ ชื่อสปอร์ตครับ ศุภกรศรีโพธิ์ทองครับ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี จากซีรีส์เรื่องต้นหนชลธีครับ เป็นต้นหนครับ
สวัสดีครับ ชื่อธนวัฒน์รัตนกิจไพศาลนะครับ ชื่อเล่นชื่อข้าวตังครับผม อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ ในเรื่องจะรับบทเป็นชลธีครับผม อืมส่วนตัวเราจะไม่ใช่คนหวานมากขนาดนั้นครับ แล้วก็จะไม่ใช่คนเจ้าน้ำตามาก ครับผม <laughs> แต่ก็ร่าเริงสดใสอองอองบ้าบ้าบอๆอย่างเงี้ยแหละครับ
อืมไม่เหมือนเยอะเหมือนกันครับฟอสเป็นคนค่อนข้างจะเงียบไม่ค่อยแบบโมโหหรือหงุดหงิดง่ายไม่ค่อยเสียงดังใจเย็น โฮเทลเดลูน่าชอบนางเอกครับน่ารัก
ลีโอนาร์โดครับลีโอนาร์โดดิคาปิโอ
ชอบพี่เคนครับกับพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ อยากเล่นกับนาคอมครับ อยากโดนนาคอมด่าครับ
คิมโกอึนครับ <laughs> น่ารัก
ก่อนเข้าวงการก็ใช้ชีวิตปกติอยู่ที่นครปฐมครับช่วยพ่อแม่ทำงานครับเคียงหมูครับพ่อแม่จะขายอยู่หน้าร้านแต่ปอจะอาสาขับรถไปส่งของให้ครับตอนนั้นไม่มีลูกน้องก็ทำกันพ่อแม่แล้วก็ป๊อต
ก่อนเข้าวงการก็เป็นเด็กธรรมดาทั่วไปนะครับที่แบบเรียนหนังสือ วันหยุดก็มีไปแบบร้านกาแฟ อยู่เชียงใหม่ก็จะเป็นคาเฟ่แล้วก็แบบขึ้นดอยอะไรเงี้ยครับขึ้นดอยขึ้นเขาเที่ยวเล่นอะไรปกติครับผม ก็จะเป็นช่วงตอนแรกที่ผมอยู่คณะเทคนิคการแพทย์ครับแล้วก็จะสอบหมอ จะสอบหมอปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีแกลบว่างระหว่างเออซิ่วอะครับปีหนึ่งพอดีมีพี่เอโกะทักมาให้เข้ามา cast ต้องดีลกับแม่ในระดับหนึ่งแล้วเราก็ มาลงตัวที่วิศวะเปลี่ยนเป็นวิศวะให้แม่เราก็ได้ทำงานตรงนี้ด้วยได้แบบออกจากกรอบที่เราแล้วก็แม่เคยตั้งไว้ครับผม
อืมจุดหักเหเป็นตอนที่มา มาถ่ายพ่อค้าแซบครับตอนนั้นมามาถ่ายมามาได้อยู่กับกล้องดูแบบมีพี่ๆหรือแบบเฮ้ยมันมันประทับใจตอนนั้นมันประทับใจอย่างหนึ่งนะแบบเฮ้ยถ้าเรามีโอกาสมาตรงเนี้ยมากกว่านี้มันก็จะแบบน่าจะดีนะวันหนึ่งเอ้าเราก็ได้รับโอกาสนั้นจริงๆที่แบบเข้ามาที่แกรมมี่ครับ เขาต้องเป็นคนน่ารักครับพูดเยอะกินเก่งแล้วก็ หลับเก่งด้วยหลับแบบหนึ่งสองสามแล้วปุ๊บหลับเลย
เป็นคนที่ชอบแบบถ่ายถ่าย story ตอนผมกำลังแบบเอาข้าวเข้าปากเงี้ยแบบจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นคนอย่างนี้แล้วก็ไม่มีไม่ไม่มีอะไรให้เมาพี่เขาดีเกินไปครับ ด้วยความที่เขาเป็นผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็เลยแบบรู้สึกอบอุ่นรู้สึกแบบอยู่ด้วยแล้วสบายใจครับเป็นคนใจดีครับ อู้น้อยครับเวลาเปิ้ลยิ้มแล้วจะเป็นตาสระอี เปิ้ลจะบอกใช่คนที่ เก็บตัว <laughs> เออเป็นคนที่เปิดใจกับอะไรง่ายๆครับผมผมคิดว่าผมเป็นคนที่แบบแคร์ความรู้สึกของคนรอบข้าง มากๆครับผม
ทำอาหารเก่งเอาใจใส่ครับแล้วก็กอดอุ่นครับ เพราะว่าอ้วน
ก็ฝากติดตามต้นหนชลธีด้วยนะครับผมก็จะทำให้มันดีที่สุดครับไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอน ฝากด้วยครับ